และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปถครับ
ผู้ขับขี่อาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าอุบัติเหตุทางถนนบางครั้งนั้นเกิดจากการดูทีวี หรือว่าเกิดจากเครื่องเสียงที่ติดตั้งภายในรถยนต์นั่นเองค่ะ การดูทีวีหรือว่าดีวีดีขณะขับขี่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการขับรถ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ แม้ว่าผู้ขับขี่จะไม่ได้สนใจดูจอภาพ แต่ว่าแสงสว่างเสียงและก็ภาพที่เคลื่อนไหว ล้วนดึงดูดความสนใจ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ขับรถเร็วกว่าปกติ เพื่อความปลอดภัยไม่ควรติดตั้งทีวีในจุดที่คนขับมองเห็น ไม่ควรเปลี่ยนช่องไปมา หรือว่าเปิดทีวีเสียงดังมากเกินไป เพราะว่าจะรบกวนสมาธิผู้ขับขี่ นอกจากนี้การฟังเพลงเร็วยังมีส่วนกระตุ้นให้ผู้ขับขี่นั้นขับรถด้วยความเร็วสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว และอาจจะส่งผลให้ไม่ได้ยินเสียงแตร หรือว่าเสียงจากสภาพแวดล้อมรอบข้าง ทำให้การประเมินสถานการณ์รอบข้างและการรับรู้นั้นช้ากว่าปกติ ส่งผลให้สมรรถนะในการขับขี่นั้นลดลงด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ